สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ นะโจทย์ปัญหาเลขาคณิตนะ ในคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำ นะให้เลือกสามวิธีนะ อ่ะมาอ่านโจทย์กันนะ สี่เหลี่ยม A B C D นะแล้วก็สี่เหลี่ยม E F G H นะ อัตราส่วน บี ซี ต่อ เอ บี รูทสอง อัตราส่วนนะ เอฟ จี ต่อ เอฟ อี รูทสอง อัตราส่วนเดียวกันนะ ความหมายแฝงของโจทย์ข้อนี้ก็คือ A B C D นั่นนะเป็นกระดาษ เอ สาม E F G H นะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะวางมุม E ไว้บนด้าน เอ ดี วางมุมนี้ไว้บนด้าน ซี ดี นะวางมุมนี้ไว้บนด้าน บี ซี นะ แล้วก็ถามว่า อัตราส่วนของนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ เอ บี ซี ดี หารด้วย พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี เอฟ มีค่าเท่าไหร่ นะครับว่า เอ บี เท่ากับ เอฟ จี นั่นนะนะก็จะสอดคล้องกับคำว่ากระดาษ เอ สาม กับกระดาษ เอ สี่ นะนะแผ่นใหญ่ เอ สาม แผ่นเล็ก เอ สี่ วางตำแหน่งแบบนี้นะก็ถามอัตราส่วนระหว่างพื้นที่ เอ บี ซี ดี กับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี เอฟ นะ มาดูกันนะวิธีทำสามวิธีนะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะ วิธีที่หนึ่งนะมองโครงสร้างเป็นโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะแล้วก็เลขาคณิตวิเคราะห์ นะแล้วก็สามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยกันนะ แล้วก็ให้งานง่ายลงนะ ก็หมุนภาพนิดหนึ่งเห็นไหม C มาไว้ที่จุดกำเนิด นะจุด H จุด G จุด E งั้นคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรก็เลยเลือกให้นะ ซี ดี ยาวสี่หน่วยสี่เซนติเมตรก็แล้วกันนะ ถึงแม้กระดาษจริงนะกระดาษ เอ สาม เอ สี่ มันจะไม่ได้ยาวสี่เซนติเมตรทำนองนี้นะแต่ว่าโจทย์เขาถามเป็นอัตราส่วน มันโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเราสมมุติได้เลยนะ ซี ศูนย์ ศูนย์ ดี สี่ ศูนย์ นะ แต่นี้เขาบอกอัตราส่วนมันเป็นรูทสองเนี่ยก็สูงขึ้นมานี่ก็สูงในแกน y ก็สี่รูทสอง ความกว้างต่อความสูงนะสี่ตรงกันละอันนี้ก็ศูนย์ สี่รูทสอง นี่แผ่นใหญ่ A B C D นะแผ่นเล็ก เดี๋ยวเรามาเติมค่ากัน นะกระดาษแผ่นใหญ่นะวางตำแหน่งแล้วนะแต่ว่าหมุนให้ดูง่ายแค่นั้นเองนะ ถัดไปนะเขาบอกว่า ด้านนี้นะ ยาวเท่ากับ นะ ด้านนี้นะ สี่เซนติเมตรเขาเรียกสี่เซนติเมตรนะ และอัตราส่วนมันเป็นนะรูทสองเนี่ยด้านนี้ก็ต้องเป็นสองรูทสอง กระดาษแผ่นโตนะ สี่อันนี้สี่รูทสองนะกระดาษแผ่นเล็ก อันนี้สี่อันนี้สองรูทสอง เพราะคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเราก็สามารถเติมความยาวของแต่ละด้านได้โดยเริ่มต้นเราเลือกให้ ซี ดี เป็นสี่เซนติเมตร นะอ่ะเติมเลขครบ ทั้งทุกด้านแล้วนะ สี่ สี่ สี่รูทสอง ด้านนี้สี่ สี่เพราะโจทย์กำหนดให้ยาวเท่ากับสี่นะยาวเท่ากับ ซี ดี อัตราส่วนเป็นรูทสองด้านนี้ก็ต้องยาวสองรูทสอง เติมเลขครบแล้ว นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะเลขาคณิตพิเคราะห์ใช้แล้วเดี๋ยวไปดูนะสามเหลี่ยมคล้ายกัน มุมนี้มุมฉากนะเพราะว่า อี เอฟ ดี เอช เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะมุมสองมุมนี้รวมกันก็เก้าสิบองศา มุมนี้มุมฉากมันถ้าตัวนี้เป็นเซตา นะมุมนี้เป็นแอลฟา นะมุมนี้ก็ต้องแอลฟาด้วย เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสีม่วงกับสีฟ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ นะ เราให้ด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาวสองรูทสองนะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะด้านนี้ก็เป็น square root แปดลบ a กำลังสอง ด้านนี้สี่ด้านนี้สี่ลบ a โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสด้านนี้ก็เป็น square root แปด a ลบ a กำลังสอง นะอันนี้ สามเหลี่ยมคล้ายถูกอ้างใช้แล้วนะแล้วก็ใช้พีทาโกรัสด้วย สามเหลี่ยมนะ C G H สีม่วง D H E สีฟ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย นะ D E ส่วน E H เท่ากับ C H ส่วน H G นะเพื่อให้คิดเลขง่ายก็จับยกกำลังสองทั้งสองด้าน นะเหตุผลตรงหน้าคือเราเห็นเครื่องหมายรูทนี่ไงนะ ยกกำลังสองละแทนค่านะ D E นะ แปด เอ ลบ A กำลังสอง E H นะ สี่กำลังสอง C H นี่นะ A กำลังสอง แล้วก็ H G ตัวนี้ยกกำลังสองก็แปด แก้สมการได้ A เท่ากับแปดส่วนสามนะรู้ตำแหน่ง A แล้วนะรู้ค่า A แล้วรู้จุด H แล้ว นะถัดไปเราก็หาตำแหน่งต่างๆนะเพราะว่าเรารู้ค่า A แล้วนี่แปดส่วนสาม นะเราก็เลยรู้นะพิกัดจุด E นะสามเหลี่ยมนะสีเขียวนะเท่ากันทุกประการนะนี่มุมฉาก นะมุมนี้เท่ากันนะเซตา มุมนี้เท่ากันนะ มันตัวนี้นะ D E นะยาวเท่ากับแปดรูทสองส่วนสามอันนี้เป็นผลมาจากแทนค่า A นะ เพราะจากนะจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยนะ แปดรูทสองส่วนสามแต่ความสูงส่วนนี้มันสองรูทสองส่วนสาม รวมกันก็เป็นสิบรูทสองส่วนสาม นะแต่ตำแหน่งนี้นะ สี่รูทสองส่วนสามเราก็เลยรู้ความสูงของสามเหลี่ยมสีม่วงแหละ สามเหลี่ยมสีม่วง เอฟ เอ บี นะพื้นที่คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานสี่เซนติเมตรคูณสูงนะ สี่รูทสองลบทิ้งด้วยสิบรูทสองส่วนสาม มันพื้นที่นะ สามเหลี่ยม เอฟ เอ บี รู้ค่าละ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ บี ซี ดี นะกว้างคูณยาว จับหารกันได้สิบสองนะ มันตอบคำถามได้แล้วนะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะกระดาษ เอ สาม ตัวจริงกระดาษ เอ สี่ ตัวจริงนะจะยาวกี่มิลลิเมตรอะไรก็ตามนะ อันนี้เป็นคำถามถามอัตราส่วนพื้นที่ นะสมมุติ ซี ดี เป็นสี่เซนติเมตรได้เลยนะ อาจจะลองทำเป็นแบบฝึกหัดดูก็ได้นะลองให้ ซี ดี เป็นแปดเซนติเมตรนะ ตำแหน่งของจุดต่างๆก็จะเปลี่ยนกัน ต่อไปวิธีที่สอง นะสาม โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเหมือนเดิมนะก็เลยให้ด้านนี้สี่เซนติเมตรด้านนี้สี่รูทสอง โจทย์บอกว่า เอฟ จี ยาวเท่ากับ เอ บี อันนี้ก็สี่เซนติเมตร อัตราส่วนมันเป็นรูทสองเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสองรูทสอง สามเหลี่ยมคล้ายเหตุผลเหมือนเดิมนะตัวนี้มุมฉาก ให้ตัวนี้เป็นเซตานะมุมนี้อัลฟาอัลฟาบวกเซตาเป็นเก้าสิบเพราะมุมนี้มุมฉาก มุมนี้ก็อัลฟาด้วยก็แปลว่าสามเหลี่ยม สีเขียวกับสีฟ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ นะพอเป็นสามเหลี่ยมคล้ายอัตราส่วนนะ ดี เอช หารด้วย ซี จี นะเท่ากับ เอช อี หารด้วย จี เอช เท่ากับ อี ดี หารด้วย เอช ซี แล้วก็แทนค่านะการแทนค่าตัวนี้มาจากพอเราสมมติตัวนี้เป็น K ตัวนี้เป็นสี่ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหม อันทำนองเดียวกันนะ สี่ลบ K อันนี้สองรูทสองอันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแทนค่า เอาคู่เนี่ยคู่ไหนมาใช้ก็ได้นะเอาคู่นี้เพราะมีตัวเลข คิดเลขง่ายกว่าใช่ไหมถ้าเอาคู่ที่เป็นตัวแปรก็ได้ละแต่คิดเลขยากนะเพราะฉะนั้นจากตัวนี้ยกกำลังสองทั้งสองด้านนะจากคู่นี้นะ แก้สมการหาค่า k นะ k เป็นสี่ไม่ได้ k ก็ต้องเป็นสี่ส่วนสาม นะพอได้ค่า k สี่ส่วนสาม แปดส่วนสามนะ ถัดไปสามเหลี่ยมสีเขียวสองอันนี้นะ ตัวนี้ นะ มุม นะเซตาหรืออัลฟาก็ตามนะจะมองเป็นมุมในด้านคู่ขนานนะมุมฉากแต่ด้านนี้ยาวสี่ เซนติเมตรนะสีเขียวสองอันนี้เท่ากันทุกประการ สีม่วงสองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะ เพราะพอเราแทนค่า k เท่ากับสี่ส่วนสามไปที่รูปนี้นะ อันนี้ก็แปดคูณรูทสองส่วนสามตัวนี้ก็สองคูณรูทสองส่วนสาม รวมกันก็เป็นสิบรูทสองส่วนสาม แต่ความสูงทั้งหมดมัน สี่รูทสองเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้ความสูงของ เอ พี ตัวนี้นะ เอ พี เท่ากับนะความยาวทั้งหมดสี่รูทสอง ลบทิ้งด้วยแปดรูทสองส่วนสามบวกกับสองรูทสองส่วนสามความสูงตัวนี้ก็เป็นสองรูทสองส่วนสาม อัตราส่วนพื้นที่ เอ บี ซี ดี กับ เอ บี เอฟ ก็พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี กว้างคูณยาว หนึ่งส่วนสองคูณฐานสี่คูณสูงตัวนี้นะสองรูทสองส่วนสาม ได้คำตอบเท่ากัน อัตราส่วนเป็นสิบสอง วิธีที่สามนะคล้ายกับวิธีที่สองแหละนะแต่สำหรับคนที่เรียนตรีโกณแล้วนะ ระดับชั้นเรียนก็นึกง่ายๆนะนักเรียนม.ต้นนะเรียนอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายก่อน และตามด้วยสัดส่วนตรีโกณมิติ นะการมองมุมนะมุมในสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็จะเห็นความสัมพันธ์ของตัวแปรเร็วขึ้นนะก็เอาตรีโกณมาใช้กัน ภาพเดิมนะ สี่ สี่รูทสอง เอ บี เท่ากับ เอฟ จี อันนี้ก็สี่ สี่ อัตราส่วนมันเท่ากันตัวนี้ก็ต้องสองรูทสองภาพเดิม K สี่ลบ K มุมนี้มุมเซตานี่เซตาก็สามเหลี่ยมคล้ายแล้วล่ะนะ แต่ในที่นี้นะแนะนำให้มองเป็นตรีโกณสำหรับคนที่เรียนตรีโกณแล้วนะ สามเหลี่ยม ดี อี เอช ไซน์ ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก สามเหลี่ยมสีฟ้าไซน์เซตาด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก สองอันนี้เท่ากันมีเครื่องหมายรูทอยู่ก็จับยกกำลังสองนะ เสร็จแล้วก็แก้สมการหาค่า k k มีสองค่า k เป็นสี่ไม่ได้ก็ต้อง k เป็น สี่ส่วนรูทสามนะ ทำนองเดียวกันนะ แทนค่า k นะสามเหลี่ยมสีเขียวสองรูปเท่ากันทุกประการสามเหลี่ยมสีม่วงสองรูปเท่ากันทุกประการนะ ดี อี บวก อี พี ก็สิบรูทสองส่วนสาม พอไปลบทิ้งจากสี่รูทสองก็ได้ความสูงเท่านี้ เอ พี นะเท่ากับ สองรูทสองส่วนสามนะ สัดส่วนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก็กว้างคูณยาว พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี เอฟ ก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคือสี่สูงคือ สองรูทสองส่วนสาม คำนวณแล้วก็สิบสอง อันวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ก็ ไปเลือกใช้งานกันตามความเหมาะสม นะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ